ครับผมสวัสดีครับครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พลายหนุ่มเสกครับผม ตอนนี้วันนี้ก็มาเป็นบริการนะครับ มาช่วยควานเลนนะครับมาช่วยดูแลแต่ดูแล้วก็นิ่งดีนะครับก็คงจะไม่มีปัญหานะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นช้างที่พระ ท่านนั่งนะครับแล้วก็ตามมาด้วยพลายแซมสันครับผมอ้าวว่าไงครับหมูเบนสวัสดีครับยัง หมูเบนได้อะไรครับไม้อะไรครับ โอ้ไม้สอยมะม่วงเอามาทำอะไรครับ โอ้โอ้ชนรถครับ <laughs> พอดี ไอ้มัวแต่ดูแต่ไอ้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 ข้างหลังก็ไม่ได้ดูข้างหน้า <laughs> นี่ครับพลายทองคำครับผม ก็นิ่งดีนะครับก็คงจะไม่มีปัญหานะครับอีกหน่อยก็คงจะกลับบ้านก่อนนะครับ เพราะว่าดูแล้วก็โอเคอยู่ครับ
กุ้งน้ำมันบริการคุณปู่ห้าร้อยคะแนน
โอ้ขอบคุณครับคุณกุ้งครับขอบคุณมากมากครับ ขอบคุณมากครับคุณกุ้งสงสัยจะยังไม่กลับแล้วอย่างนี้ <laughs> ว่าคุณกุ้งก็ให้
อะไรนะ
บริการห้าร้อยคะแนนสงสัยยังไม่กลับบ้านหรอกโอ้ยังไม่กลับหรอก
อ๋อคนละห้าร้อยครับ
<laughs> นี่ครับ วันนี้จัดลาย
ไหนด้วยครับผม
เป็นยังไงเขียนลายยากไหมสมหวังวันนี้
ก็ใหม่ๆก็เอาขัดนะครับ
อ๋อเขาไม่ค่อยให้จับเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเขาเป็นช้างที่ไม่ค่อยให้จับ
ได้ควานเล็ก
จับมือจับอะไร
อ่าได้ควานเล็กช่วยด้วยก็โอเคครับ
ครับ โอ้โหเนี่ยครับวันนี้จัดลายนะครับจัดหนักจัดเต็มครับ ช้างวัฒนธรรมทีมงานหนุ่มเสกครับผม อ่าทุกคนไลฟ์สดนะครับแต่ของผมก็อย่าลืมนะครับไปดูแห้งกันด้วยนะครับ <laughs> ก็ดูท่าทางแล้วก็คงจะไม่มีปัญหาเป็นไงครับลุงสบายดีไหมครับนี่
สบายดีครับคุณพ่อครับ
โอ้สบายดีครับอันนี้ก็ลุงน้อยนะครับ รู้จักกันมานาน <laughs> อยู่ด้วยกันมานานนะครับเมื่อก่อนก็ เคยไปแห่งานด้วยกันบ่อยๆนะครับ
พี่กุ้งบอกถ้าปู่กลับยึดค่าแรง
ฮะ
ให้สมให้สมหวังหมดเลย
ฮะ
ถ้ากลับนะครับถ้ากลับก่อน
<laughs>
แต่ยังไงก็ต้องเดินให้ครบรอบเนอะ
ครับเนี่ยดูแล้วก็
ไม่ทิ้งกันกับพ่อเหมาพ่อไปใหญ่เหมา
ปลายเหมาก็มานะครับ
โอ้ครับสวัสดีครับ
ดูให้ดีนะครับดูให้ดีนะครับดูให้ดีนะครับ
ปิดหน้าปิดตา
ปิดหน้าปิดตาเลยนะครับหนุ่มสูตร หนุ่มสูตรมาหนุ่มสูตรนะ
นี่
เออ
ปิดตาอย่างดีเลย
ปิดหน้าปิดตาอย่างดีครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับก็เลยปิดหน้าปิดตาดีหน่อย <laughs> นี่ครับก็คิดว่าคงจะไม่มีปัญหานะครับสำหรับ พลายทองคำนะครับก็ พยายามหางานให้สร้างความคุ้นเคยนะครับ ให้ได้ออกงานแล้วก็ที่ดูวันนี้ก็คือ ก็ยังมีอยู่นะครับก็เกี่ยวกับที่เวลาเราจะไปเทียบให้กับเจ้าภาพขึ้นนะครับ ดูเหมือนจะยังไม่คล่องนะครับอันนี้ต้องไปฝึกใหม่เลยนะครับต้องไปเอาให้คล่องเลย ไม่งั้นไม่ได้นะครับ โอ้ไป อ่า ถามมองมองเต้ยสักหน่อย อ่าสวัสดีครับมองเต้ย ครับโอ้ยผมว่าจะมาติดต่อช่างไหมครับ <laughs> จะติดต่อช่างไหม <laughs> ชอบแรงครับชอบแรง อันนั้นก็ชัยมงคลครับ ชัยมงคล ลูกพ่ออุ้มผางครับผม ก็ถือว่านะครับจัดลาย วันนี้จัดเต็มเลยครับจัดหนักจัดเต็มนะครับ มองเต้ยจัดเต็มเลยวันนี้ เอ๊ะขวัญเมืองทำไมใหญ่กว่าแซมสันวะ สูงกว่าตั้งเยอะแล้วใดนั่น โอ้ยยยยยยย มันบ่มีตาข้างหลังนี่แล้วผู้ขาเนี่ย ลุงว่าจังไดกันยางไปกันตำยังกับพ่องัดออกเลยเด้อ เฮ้ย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  ง่าง่าจะบ่รอกูกี่ง่า จุไหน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  จุไหนจุไหนจุไหนไม่เนื้อ
เจ้าตะเมาเจียมเตเลย
ฮะ
เจ้าตะเมาเจียขนาดเลย
เฮ้ เฮ้
เจียขนาดเลยมึงเหรอเยอะ
ทางตกใจดิมันคิดว่าแมวอ่ะ เดี๋ยวมันคิดว่าแมวอ่ะ เดี๋ยวมันตดชัย เดี๋ยวหงายต้อง โอ้เครื่องเสียงก็อยู่คนละทีบเลยครับ อยู่คนละทีบอยู่คนละทิศคนละทาง นู่นมองเห็นนะครับ พลายงามครับโน่นเดินอยู่โน่นครับ โอ้โห ยูทูบเบอร์เหยียบเล็บกันเหยียบเล็บกันเหยียบแล้วเหยียบแล้ว
เน่าจ้อย เน่าจ้อย
นี่แหละครับประสบการณ์ เริ่มหาประสบการณ์ เดี๋ยวอีกหน่อยครับอีกหน่อยก็ สบายสบายแล้วนะครับ เราก็จะสังเกตนะครับถ้าช้างที่จะทำควานก็จะมีอาการ โอ้ที่จะทำเพื่อนนะครับจะทำช้างด้วยกันเนี่ยก็จะมีอาการนะครับเราจะสามารถสังเกตได้ นะครับเราสามารถที่จะสังเกตได้ในการที่เราสังเกตที่งวงนะครับ ที่งวงแต่ควานคนขี่นี่จะรู้ เพราะว่าจะอยู่ที่ ที่คอนะครับที่คอของเขานี่จะมีตึงๆนะครับ มีตึงๆ เดินห่างกันเลยครับ ระหว่างรถแห่ นี่ครับ เดี๋ยวก็อีกหน่อยก็ชินครับ มาแล้วก็ได้เพลิดเพลินได้สนุกสนานครับนี่แม่เจ้าภาพใจดีครับ อ่า อันนี้ก็ พลายอาร์มพลาย พลายงามครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหแย่งกันโอ้โห โอ้โหสุดยอดครับ สุดยอดสุดยอด ว่าไงจีเหนื่อยไหมครับ
หมูแล้วแล้วหมูแดง
เหนื่อยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวไอ้ไม้สอยมะม่วงไปโดนเพื่อนเขานะ <laughs> อะ เออถือไว้ก่อนเดี๋ยวก่อน กำลังถ่ายอยู่เดี๋ยวก็เสร็จเดี๋ยวก่อนก็เอาคืน สมบูรณ์มากครับอันนี้พังน้องดาว สมบูรณ์ อยู่ไกลมากครับ นี่น้องโบ อันนี้มงคลน้อย หายดีแล้วครับ เดี๋ยวพาไปดูตรงแผลที่งวง นี่ครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับแผลที่งวงนะครับนี่ นิดเดียวครับนิดเดียว เป็นยังไงลิงอ่าอันนี้ลิงขี่ช้างนะครับ <laughs> ควานก็เท่มากครับ กลุ่มช้างวัฒนธรรม อยู่หลังก็มีครับ อยู่หลังก็ประมาณสองสามเชือกนะครับ ก็เดินไม่ค่อยทันกันนะครับจริงๆถ้าเดินทันกันเป็นแถว ทั้งรถแห่ทั้งช้างก็จะขบวนก็จะสวยนะครับ แต่นี่ขาดช่วงนะครับ ขาดช่วง ทิ้งช่วงเนาะ อืมครับ วันนี้นะครับงานแห่นาคนะครับอยู่ที่ อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผม ก็มีหลายนาคอยู่พอสมควรนะครับ ช้างก็น่าจะถึงสิบ สิบกว่าเชือกได้มั้งครับ ครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่เข้ามาชมเข้ามาเม้นเข้ามาให้กำลังใจนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับในช่องพลายหนุ่มเสกแล้วก็ช่องช้างแห่งานทีมงานหนุ่มเสกครับผม ยังไงก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับที่เข้ามา ชมเข้ามาเม้นนะครับจงมีสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะครับ ไม่เจ็บไม่ไข้นะครับแม้ว่าจะเดินทางไปหนตำบลใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับผม
แบบนี้นี่เอง
สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอ
เห็นพริกหยวก
จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับผม